รายการประเมินที่ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ห้าจุดหนึ่ง การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ห้าจุดสอง การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน ห้าจุดสาม การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ห้าจุดสี่ การรู้จักให้อภัยปราศจากอคติช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจหรือความตั้งใจ ห้าจุดห้า การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา